ค่ะก็กลับพบกับ Funny Family Channel นะคะ เราก็จะมาสอนเปลี่ยนนะคะ ภาพนะคะ ก็มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีคำว่าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดแก้ไขโปรไฟล์ กดที่เลือกโปรไฟล์นะคะ ที่อัลบั้ม อัลบั้ม อัลบั้ม อ้าว ผิดอันผิดอัน กดที่รูปภาพของคุณ แล้วก็กดเลือกเลยนะคะ เลือกเลย มันจะเขียนว่ากำลังตั้งค่ารูปโปรไฟล์นะคะ มันก็จะเขียนว่า ตั้งค่าแล้ว แต่ทำไมรูปมันเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนใหม่ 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 เอาแค่คำว่ามาริโมะก็ได้ ตัดนิดหน่อยนิดหน่อย โอเค ได้คำว่ามาริโมะมานะ แล้วก็เปลี่ยนนี่เลย ปก เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอจบการลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ